อุปมาเหมือนหลวงพ่อปอกเอาเปลือกมะพร้าวข้างนอกออก พอมาถึงหลวงพ่อธรรมชโย ท่านก็เอาเนื้อมะพร้าวมาคั้นกะทิ พระครูสมุธานินทร์ ปุญญนันโท ตอบแทนคุณญาติโยม แต่ก่อนหลวงพี่ไม่คิดเทศสอน ตอนที่หลวงพี่บวช หลวงพี่คิดจะตั้งใจสร้างบุญ คิดว่าบวชแล้วจะฝึกตัวเองให้ดีก่อน สอนตัวเองให้มาก จะอยู่ในพระธรรมวินัย อยากปฏิบัติธรรม แล้วก็สร้างบารมีเป็นพระเงียบๆ ยังไม่คิดจะไปสอนใครเลย จนกระทั่งช่วงพรรษาแรกๆ ได้ฟังหลวงพ่อทัตตชีโวท่านให้โอวาท เมื่อก่อนหลวงพ่อจะให้โอวาททุกวันหลังฉันเช้า ที่สภาธรรมกายสากลหลังคาจาก หลวงพี่ไปนั่งฉัน ท่านก็สอนพระใหม่ว่า บวชแล้วฉันข้าวปลาอาหารญาติโยม เรามีอะไรตอบแทนเขาบ้าง สิ่งที่พระจะตอบแทนได้ ก็คือธรรมทาน อันเป็นทานที่สูงกว่าวัตถุทานทั้งหลาย แล้วท่านก็เล่าสมัยท่านบวชใหม่ๆ โยมเขาใส่บาตร ฐานะความเป็นอยู่ก็ลำบาก เขาจนมากๆเลย แต่ก็ยังตั้งใจใส่บาตรไม่เคยขาด ทำให้ท่านต้องกลับไปนั่งสมาธิ อย่างน้อยก็ปรารภความเพียร พอฟังหลวงพ่อพูดอย่างนี้ หลวงพี่ก็เลยไปเล่าธรรมะให้พนักงานฟัง เทศไปก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก แต่หลวงพี่นึกถึงว่าควรตอบแทนคุณญาติโยม สมัยก่อนวันอาทิตย์มีช่วงหนึ่งที่พระอาจารย์ติดภารกิจไม่ว่างมาลงเทศ หลวงพี่รับบุญทำหน้าที่แทน ต้องเทศทุกวันอาทิตย์ อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งทุกเดือน พองานเริ่มเยอะ หลวงพี่ก็เหนื่อย แต่ก็ยังเทศเรื่อยมา เพราะนึกตอบแทนคุณญาติโยม ตามคำที่หลวงพ่อท่านสอนไว้ ทำหน้าที่เป็นเสาหลัก ครั้งหนึ่งงานวีสตาร์ท่านได้มอบหมายจากหลวงพ่อธรรมชโย ให้เป็นตัวแทนในการมอบเหรียญให้กับคณะครู ท่านก็จะไปตรวจตราไปดูสถานที่ก่อนที่จะเริ่มงานด้วยตัวเอง ท่านไปดูถึงบริเวณรอบวัด พอเห็นว่ามันมีฝุ่นก็ให้รดน้ำช่วยเอาน้ำมาราด ท่านช่วยดูช่วยระวังอะไรที่มันจะไม่ปลอดภัย และไม่ใช่แค่ช่วยงานบุญพิธีเท่านั้น ท่านช่วยหมดทุกงาน รวมถึงงานกรรมการบริหารวัดในระดับสูง เนื่องจากวัดเราเป็นองค์กรใหญ่ พอมีข่าวไม่ดีไม่เหมาะสมเกิดขึ้น เช่นปัญหาขโมย ปัญหาความไม่เรียบร้อย ท่านก็จะลงไปแก้เลย ไปแก้ไขปัญหาต่างๆ ด้วยตัวท่านเอง ส่วนด้านเผยแผ่ธรรมะ หลวงพ่อธรรมชโยจะเน้นในเรื่องธรรมะละเอียด ส่วนหลวงพ่อเน้นเรื่องเทศสอน อุปมาเหมือนหลวงพ่อปอกเอาเปลือกมะพร้าวข้างนอกออก พอมาถึงหลวงพ่อธรรมชโย ท่านก็เอาเนื้อมะพร้าวมาคั้นกะทิ หรือพูดก็คือหลวงพ่อได้ฝึกนิสัยคน ได้กรองคนมาระดับหนึ่ง พอมาถึงหลวงพ่อธรรมชโย ท่านก็ฝึกให้คนคนนั้นจิตละเอียดขึ้น วันที่ได้คุยงานกับหลวงพ่อธรรมชโย ยังประทับใจที่หลวงพ่อท่าน ภูมิใจในตัวหลวงพ่อทัตตชีโว ท่านจะยกย่องให้เกียรติหลวงพ่อทัตตชีโวเสมอ เหมือนเป็นบุคคลที่เป็นขุนพลเอก พอหลวงพ่อธรรมชโยท่านให้เกียรติยกย่อง เราเป็นลูกศิษย์ก็ยิ่งศิโรราบเลย ขนาดท่านเจ้าอาวาสยังให้เกียรติชื่นชมหลวงพ่อทัตตชีโวอย่างนี้ เราเองเป็นลูกศิษย์ก็ยิ่งต้องเพิ่มความเคารพเกรงใจหลวงพ่อทัตตชีโวมากยิ่งขึ้นไปอีก นี่เป็นสิ่งที่หลวงพี่รู้สึกว่าหลวงพ่อทั้งสองรูปท่านเป็นเสาหลักของวัดจริงๆ
ขอพระพรเปี่ยมล้นบุญบารมี